น้องปลาเด้อพี่น้องน้องปลาพ่อตาย น้ำลึกห้าเมตรเด้อพี่น้อง โอ้ลึกห้าเมตรน้ำ โอ้ ลึกตั้งห้าเมตรนี่มันหนาวเริ่มจะหนาวแล้ว หาหนูพุกบ่ได้หนูพุกพี่น้องเอ้ย เกี่ยวแล้วว่าตาเกี่ยวแล้วก็ ไถกบต่อเพื่องเลยพี่น้องเอ้ย ไถกบต่อเพื่อง หาหนูพุกบ่ได้หนูพุก หูเปล่า น้องเพิ่น มันหนาวพี่น้องเลยบ่ลง หูหนูบ่ เคยใหม่ก็คือคืออยู่เด้ พี่น้องเจอหูใหม่อีกแล้วพี่น้อง หาหนูพุกอีกแล้ว เดี๋ยวปลาลานมานำ น้องปลา มึงเก็บยัง เก็บไปกะ ลงเอา ลงเอาไว้อย่าเบบ ลงไปเอา ลงนะแม่ ตกหรือกากัน กาลงไป ล้างตีน ล้างเกือบพี่น้อง น้องไม่ใหญ่ น้ำเขาเกือบพี่ มีบ่